เห็นถ้าเกิดคุณอ่านต่อไปในเรื่องราวนี้คนจำนวนมากมหาศาลได้มาเชื่อในพระเจ้าเพราะการประกาศเรื่องนี้ ลงมาในข้อที่33นะครับไม่เพียงแค่เปโตรและยอห์นเท่านั้นที่ประกาศการเป็นขึ้นจากความตายแล้วมีฤทธิเดชของพระเจ้าทำงาน อัครทูตมีอยู่12คน จำได้ไหม1คนตายเลือกอีก1คนเข้ามา ก็ยังเหลือ12นะครับในข้อ33อัครทูตตรงนี้ไม่ได้เป็นแค่เปโตรและยอห์นแล้วแต่หมายถึงทั้งหมดที่เหลือด้วย จึงประกอบด้วยฤทธิเดชใหญ่ยิ่ง ในห้องนี้มีใครอยากจะประกอบด้วยฤทธิเดชใหญ่ยิ่งบ้าง ขณะที่เงาของคุณเดินพาดผ่านใครแล้วเขาหายโรคได้อยากไหม บางครั้งเราอ่านในพระคัมภีร์อ่านในกิจการเราเห็น มีแค่เปโตรเท่านั้นแหละที่ทำได้เดินไปแล้วเงาโดนใครแล้วก็หาย จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เมื่อไม่ถึง100 ปีที่แล้วสมิธวิกเกิลส์เวิร์ธเอง ท่านเชื่อในเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายท่านจดจ่ออยู่กับเรื่องการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ จนกระทั่งคนมีประสบการณ์กับท่านขนาดที่พวกเขาเชื่อว่าถ้าเงาของท่านพาดผ่านคนป่วยคนป่วยจะหายพวกเขาเอาคนป่วยไปกองอยู่ที่ข้างทางและให้สมิธเดินผ่านแล้วเมื่อเงาพาดผ่านไปเจอคนคนเหล่านั้นหายทุกคน ผมจะบอกให้นะครับเรื่องนี้ไม่ได้บันทึกเฉพาะเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ยังคงเป็นประสบการณ์จริงได้ในวันนี้ จำได้ไหมที่เขาเอาผ้ากันเปื้อนจากเปาโลไปให้คนเจ็บคนป่วย หากมีคนเจ็บคนป่วยพระเจ้าสามารถใช้คุณวางมือบนผ้ากันเปื้อนหรือผ้าเช็ดหน้าของคุณส่งไปให้คนที่อยู่ไกลแล้วพระองค์สามารถรักษาเขาได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับสามีซึ่งไม่เชื่อ และสามีไม่เพียงไม่เชื่อนะครับแต่ต่อต้านเรื่องของพระเจ้าอย่างมาก ตัวภรรยาได้มาหาสมิธวิกเกิลสเวิร์ธแล้วก็ขอให้อธิษฐานเผื่อสมิธหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาวางมือและอธิษฐานสั้นๆว่าพระเจ้าทำให้เขาสำนึกในความผิดบาปของเขาด้วยยื่นผ้าเช็ดหน้านั้นให้กับผู้หญิงแล้วบอกเอาไปวางไว้ใต้หมอนของเขา ภายในคืนเดียววันรุ่งขึ้นผู้ชายคนนั้นรับความรอดเลย สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นได้เพราะความเชื่อ ตอนนี้เรากำลังเชื่อเรื่องอะไรอยู่ถ้าเรามุ่งความเชื่อไปเรื่องแต่หายโรค เราก็เห็นแก่ตัวเท่านั้นเอง เรามุ่งความเชื่อไปที่เรื่องของสวัสดิภาพในชีวิตของเราเราก็เห็นแก่ตัวเท่านั้นเอง ให้สิ่งแรกมาก่อนแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แผ่นดินของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้า ฤทธิเดชของพระเจ้า เอเมน แล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะดูแลชีวิตส่วนตัวสวัสดิภาพของเรา ให้เรื่องการประกาศข่าวประเสริฐมาเป็นอันดับแรกผมไม่ได้หมายถึงให้คุณลาออกจากงานแล้วไปยืนที่สี่แยกร้องตะโกนเรียกคนมารับความรอด คุณไปทำงานแต่ขอให้คุณอธิษฐานพระเจ้าวันนี้ลูกพร้อมที่จะให้พระองค์ทรงใช้ขอทรงใช้ลูกอย่างยิ่งใหญ่ด้วยฤทธิเดชอำนาจของพระองค์ ลูกไม่ต้องการที่จะอยู่โดยปราศจากการเจิมลูกต้องการการเจิมของพระวิญญาณของพระองค์วันนี้ขอเติมลูกให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณของพระองค์แล้วตรัสผ่านปากลูกทำการอัศจรรย์ผ่านลูก ลูกจะเชื่อฟังและทำตามทุกอย่าง ถ้าคุณทำเช่นนั้นการอัศจรรย์จะเริ่มเกิดขึ้นพระเจ้าจะไม่บังคับคุณ แต่พระเจ้าต้องการให้คุณไปอธิษฐานทูลขอให้พระองค์ทำงานผ่านคุณ ถ้าพระเจ้าเพียงแต่จะทำตามใจชอบของพระองค์พระเยซูคงไม่ต้องสอนให้เราอธิษฐาน หนึ่งในสิ่งที่พระเยซูสอนให้เราอธิษฐานคืออะไรครับ ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จลง ถ้าน้ำพระทัยยังไงก็สำเร็จลงเพราะพระเจ้าทำตามใจชอบอยู่แล้วต้องอธิษฐานไหม คงไม่ต้องอธิษฐาน เราต้องอธิษฐานทุกวันขอน้ำพระทัยพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราครอบครัวของเรา แล้วก็งานรับใช้ของเราสำเร็จลง ผมอยากจะเห็นพวกเราทุกคน ถูกใช้นะ วางมือคนเจ็บคนป่วยคนตาบอดมองเห็นได้คนเป็นใบ้พูดได้คนหูหนวกได้ยิน เอเมน บางครั้งเนี่ยผมได้ยินข่าวพี่เปียกไปวางมือให้กับคนรู้จัก ต่อมาเพื่อนหาย ถึงแม้เพื่อนจะบอกว่าฟลุกหรือว่าโยน ความดีความชอบให้กับหมอก็ตามแต่ผมดีใจที่ฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานผ่านสมาชิกของเรา สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราปิดหูปิดตาต่อพระวิญญาณของพระเจ้า เราต้องฉวยโอกาสตลอด เวลาผมไปสอนผมยังอธิษฐานพระบิดาเจ้าโดยปกติผมไม่พูดข่าวประเสริฐในเวลาสอนแต่ขอพระองค์เปิดปากลูกขอเปิดโอกาสให้กับลูกแล้วหลายครั้งเนี่ยนักเรียนเป็นฝ่ายที่ถามเราเอง เราไม่ได้ไปขโมยเวลานักเรียนเพื่อประกาศข่าวประเสริฐ คุณไม่สามารถเอาเวลาที่คุณทำงานที่นายจ้างจ้างคุณมานายจ้างจ้างคุณ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นเขาไม่ได้จ้างคุณมาประกาศข่าวประเสริฐ แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามคุณตอนเที่ยงเหมือนกัน เอเมนงั้น 8 โมงถึงเที่ยงทำงานให้เขาเต็มที่อย่าหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาอ่าน แต่พอเที่ยงถึงบ่ายโมงคุณสามารถจะอดอาหารก็ได้ทานอาหารให้น้อยลงก็ได้ใช้เวลากับพระวจนะแล้วประกาศ บ่ายโมงจนถึง 5 โมงเย็นกลับมาทำงานเขาซื้อตัวคุณมาเพื่อเวลาเท่านั้นอย่าโกงเวลาเขา แต่นอกเวลางานแล้วให้ใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้าแต่แม้คุณจะทำงานก็ตาม ทูลกับพระเจ้าว่า ขอพระองค์ เปิดโอกาสให้ลูกได้ประกาศด้วย แล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะเปิดโอกาสให้กับคุณ เอเมน แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าจะประกาศ ศูนย์กลางของการประกาศเราคือการเป็นขึ้นจากความตาย เพราะว่าถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาความเชื่อของท่านก็ไร้ประโยชน์ ท่านก็ยังตกอยู่ในบาปของตน ถ้าการประกาศของคุณต่อให้คนอธิษฐานตามคุณ แต่ถ้าเกิดความเขาไม่เชื่อในเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย ความเชื่อของเขาก็ไร้ประโยชน์ บอกคนข้างๆนะครับว่าไร้ประโยชน์ เขาก็ยังตกอยู่ในบาปของตน เอเมน พี่น้องครับ ในข้อที่ 33 อัครทูตจึงประกอบด้วยฤทธิเดชใหญ่ยิ่ง เป็นพยานว่าพระเยซูเจ้าได้ทรง <coughs> คืนพระชนม์แล้ว เพราะอะไรครับ ฤทธิเดชของพระฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่อยู่กับพวกเขา เพราะเขาเป็นพยาน จำได้ไหม ที่พระคัมภีร์บอกว่าแล้วพวกเขาออกไปประกาศออกไปสั่งสอนแล้วพระวิญญาณของพระเจ้าทรงยืนยันด้วยหมายสำคัญ นั่นแหละคือฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่ที่ประกอบอยู่ในชีวิตของพวกเขา คุณอยากประกอบด้วยฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่ไหม ตื่นขึ้นนึกถึงการเป็นขึ้นจากความตาย ทูลขอพระเจ้าประทานโอกาสที่คุณจะประกาศการเป็นขึ้นจากความตาย แล้วเป็นพยานว่าพระองค์ได้เป็นขึ้นจากความตายแล้ว และสิ่งที่จะตามมาคือพระคุณอันใหญ่ยิ่งจะอยู่กับคุณ พระคุณคือสิ่งดีๆที่พระเจ้าประทานให้โดยที่ไม่คิดมูลค่า แต่ถึงแม้จะประทานให้โดยไม่คิดมูลค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีของคุณก็ตาม มันจะไม่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของทุกคนโดยอัตโนมัติเว้นแต่ความเชื่อ เช่นเดียวกับความรอดเป็นพระคุณ พระเจ้าประทานความรอดให้กับโสเพณีที่เลวร้ายที่สุดในโลกนี้ ประทานความรอดให้กับฆาตกรที่เลวร้ายที่สุด แม้ในวันนี้เขาจะยังไม่ได้รับเชื่อในพระองค์ แต่พระเยซูก็เป็นของโสเพณีเหล่านั้น เป็นของคนที่ชั่วร้ายที่สุดในแผ่นดินเหล่านั้น นั่นคือพระคุณของพระเจ้าเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ แต่คนเหล่านั้นจะไม่รอดจนกว่าเขาจะเชื่อในพระคุณของพระเจ้า เอเมน เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องนี้ คุณต้องการฤทธิเดชของพระเจ้า ฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่ คุณต้องการพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าจะไม่ทำงาน และเป็นประสบการณ์จริงโดยอัตโนมัติกับทุกคน คุณจะต้องมีความเชื่อด้วย เอเมน เมื่อคุณดำเนินในความเชื่อกล่าวด้วยความเชื่อคิดด้วยความเชื่อ ในที่สุดพระคุณของพระเจ้าจะทำงาน หลายคนออกไปประกาศแต่ปากของตัวเองก็กล่าวทำลายตัวเองตลอด ในขณะที่อธิษฐานรวมตัวกำลังจะออกไปประกาศก็กล่าว ทำลายตัวเองตลอดทางที่นี่มันประกาศยาก คนเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยฟังแล้วเดี๋ยวนี้เขามีทรานซิสเตอร์ใช้แล้วเขาเชื่อในเรื่องของเทคโนโลยีทันสมัย คนเดี๋ยวนี้เนี่ย มันเป็นยุคอวกาศแล้ว ในขณะที่เราพูดเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เรากำลังทำลายความเชื่อของเราเอง คุณอยากเห็นฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่ไหม อยากเห็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ไหม ให้เราพูดใหม่ ไม่ว่า อีก100 ปีข้างหน้าหรือพันปีข้างหน้านักวิทยาศาสตร์จะคิดอะไรได้ก็ตามสิ่งที่เขาคิดมาได้ยังล้าสมัยเมื่อเทียบกับเรื่องของพระเจ้า เราเห็นไหมคนพยายามจะทำยานอวกาศขึ้นไปข้างบน แต่ยานอวกาศมีมาตั้ง